ความคืบหน้ากรณีบริษัททัวร์แห่งหนึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาคู่รักเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ของคณะทัวร์ได้หายไปจากที่พักเลี่ยงติดต่อไม่ได้ค่ะเรื่องถึงมีการกดออกจากกลุ่มไลน์ของทัวร์จึงอยากวอนให้กลับไทยภายใน 90 วันไม่อย่างนั้นหัวหน้าทัวร์จะโดนแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศ 5-10 ปีเนื่องจากช่วยการันตีลูกค้าให้ผ่านตม.นั้นล่าสุดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านพ่อแม่ของนางสาวธัญญาพรขอสงวนนามสกุลค่ะหญิงสาวที่โดนประกาศตามหาเปิดเผยว่าตนเชื่อว่าลูกจะไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนแต่ตนรับปากว่าจะทำทุกทางให้ลูกกลับมาที่บ้านให้ได้ซึ่งนิสัยส่วนตัวของลูกเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารยากอยู่แล้วทำให้คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่าหนีส่วนกรณีที่ทางบริษัททัวร์ประกาศตามหาลูกสาวกับสามีที่หายตัวไปนั้นตนไม่ทราบเรื่องดังกล่าวเพราะไม่ได้ติดต่อกันค่ะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้รับคำยืนยันจากเพื่อนของลูกสาวว่าแค่ไปเที่ยวเล่นเดี๋ยวก็กลับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถติดต่อได้ซึ่งแม่จะพยายามติดต่อกับลูกสาวให้ลูกสาวกลับมาไทยให้เร็วที่สุดค่ะ